สวัสดีค่ะ สมาชิกข่าววันนี้นะคะ ส้มแล้วก็ JC Product ค่ะ มาพร้อมกับ YONG MING ค่ะ ใครที่เป็นแฟนๆหยงเหิงอยู่แล้วนะคะ ก็จะรู้เลยนะคะว่า YONG MING ก็คือหยงเหิงนั่นเอง แต่ว่าเป็นรูปแบบของแคปซูลนะคะ ที่ทานง่ายพกพาสะดวกนะคะ แล้วก็ช่วยอะไรบ้าง ก็คือง่ายๆเลยเขาก็คือหยงเหิง แต่เป็นรูปแบบของแคปซูลที่ช่วยบำรุงร่างกายเสริมสร้างภูมิคุ้มกันต้านอนุมูลอิสระนะคะ เสริมสร้างเซลล์ที่สึกหรอทำให้เราเนี่ยมีความแข็งแรงในทุกๆ ส่วนของร่างกายนะ อุดมไปด้วยสารสกัดนะคะ ที่มีสมุนไพรจีนก่อนนะ กว่า 30 ชนิดค่ะ และสมุนไพรไทยนะคะ ที่ใส่ลงไปเพื่อช่วยในการบำรุงร่างกายถึง 4 ชนิดด้วยกันค่ะ ใครกินหยงเหิงนะคะ ก็กินได้เหมือนเดิม แต่วันนี้ถ้าเกิดจะพกพาไปไหนค่ะ ซื้อหยงหมิงเพิ่มนะคะ รับประกันเลยว่าเราจะมีชีวิตที่สะดวกสบายขึ้นนะคะ เพราะว่าเป็นรูปแบบแคปซูลนะคะ สามารถกินได้ตลอดนะคะ ในการที่จะดูแลสุขภาพนะคะ ด้านหลังเขาจะเขียนเลยว่า รับประทานวันละ 1 แคปซูลเพื่อการบำรุงร่างกายสำหรับ YONG MING ค่ะ วันนี้สมาชิกคนไหนบอกว่าอุ้ยตายแล้วกินอยู่แล้วต้องไปซื้อเพิ่มแล้วนะคะ ตรงไปเลย JC Shop ทุกสาขาทั่วประเทศ และประเทศเพื่อนบ้านสำหรับ YONG MING ค่ะ